สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาปลุกเสกรถครับ หลังจากจอดโดน น้ำมันเครื่องแห้งเบิดแล้วลุงเอ้ย เจ้าเห็นบ่นี่ หญ้าเกิดท่วมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ดีตัวเขาบ่สุมถิ่มอยู่นี่
12 ล้อหลายนี่
ท่อก็มัด หลังจากจอดมาประมาณครึ่งปีนะครับ มาปลุกเสกเอา จักว่าสิติดบ่ติดหรอวะ ติดก็ว่าดี บ่ติดก็แล้วไป บ่ติดก็จอดต่อครับ เจ้าได้ชาร์จมาอยู่บ่ หม้อแบตเจ้า
ชาร์จมา ชาร์จลงขึ้น
เอาตัวนี้แห้งอยู่ หม้อแบตยี่ห้อนี่บ่คือ หัวบ่ดี บ่จระบีทาไว้นะเว้ย เดี๋ยว ใส่หม้อแบตกัน อ้าย ต้องฮับแน่ เอ้า โอ้ย เอ้ย เอ้ย มือเดียวเนาะ โอ้ย เฮ็ดบาปกันหมดเลย หญ้าเกิดเต็มแล้วเอ้ย จอดก็จอดโดนโพด เตรียมมาเหรอ ฮะ ที่ขี่ไปบ้านได้บ่บุญ เอาได้บวกกันในลบ เดี๋ยวปลุกเสกก่อนพี่น้อง จักคราวหนึ่ง หลังจากประมาณโดนเติบครับ สีเสียงแสงดังก้อง จอดไว้ปานนั้นของห้างพี่น้องเอ้ย ดีตัวเขาบ่เอาอันไฟสุม ยางกะนี่แหละครับ ตามที่เห็น เครื่องยังฟิตเปรี๊ยะครับ ขายเด้อ ขาย ขาย ขาย
สายพ่วงไหมเนี่ย
สายที่เจ้าถอดออกกันนะ เอาจระบีทาหัวมันนำ บ่มีจระบีนะ ใส่ไป งืด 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 โอ้ เลขอั้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่สิให้เบิ่งเลขอั้น แนมบ่เห็นว่ะ เลขอั้นเด้อนี่ เขาส่งมา
นี่ครับ
เลขอั้น มีแต่ 82 8 หยังเนี่ยแล้ว โอ้ หลายแต่เลขอั้น มันจะติดไหมเนาะ
เราบอกไปจอดเทศบาล
จั่งใด อู้ หัวหยองแท้เนาะ ฮะ ลุงเหลาบอกไปจอดเทศบาล เจ้าคือบ่ไปจอดเทศบาล ขี่ไปนี่ล่ะ ไปหาเทศบาลนี่ล่ะ มันจั่ง โอ้ แต่ว่ามอไซค์ข่อยอยู่พุ้นเนาะ บ่บอกแต่ทีแรกเว้ย เบิ่งพวงมาลัยพี่น้อง รุ่นยางฮัดเด้อครับนี่ จักมันสิติดบ่ติดเอาวะ ชัดบ่กล้อง เป็นมั่วๆ แกะกล่องกันก่อน กุญแจอะไรต๋อง กุญแจ แม่นบ่ แกบ่ได้ถอดกุญแจไว้นำบ่ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เกียร์ใดเป็นเกียร์ใดล่ะ เจ้าฮู้บ่ล่ะ บ่เคยขับจักเทื่อพี่น้อง บ่ฮู้ละ ลองมันก่อนละ ตืดก่อน เออ เอา วางแบบนี้ ขัวเบ็ดหลวม ขัวฝั่งนี่ละ ติดอยู่ตัวนี้ ว่ามันบ่ติดเว้ย โอ้ ไปดิล่ะ เจ้าขับเป็นบ่ แต่ว่าตำเฮียนเขาซะได้ล่ะ <laughs> เกียร์ถอยกันไปทางไหน โอ้ย ว่าตำเฮียน <laughs> แต่ว่าบ่เป็นตาเบิ่งเด้อ ตำเฮียนเขา เดี๋ยวอย่าฟ้าวยกขึ้น เดี๋ยวหาเกียร์ถอยก่อน ยังยกขึ้น <laughs> เอ้ย อันสุด อันสุดบ่ อันสุดบ่วะ ฝั่งพุ้นสุดแม่น ฝั่งพุ้นสุด แม่นบ่ บ่แม่น ฝั่งทางพุ้นแหม สุดเลยแหม นี่ล่ะพี่น้อง บ่เคยขับจักเทื่อ ฝั่งนั้นแหม อันสุด อันเขียวแม่นบ่ อันเขียว
อันนี้ยกขึ้น
อันในกลางล่ะ ในกลางล่ะ ในกลาง ในกลาง อันในกลาง เออ เออ ข่อยลองอยู่แม่มื้อนั้นแหม มื้อไปเบิ่งรถ นี่แหละพี่น้อง ปลุกเสกขึ้นแล้ว ถอยแม่ไปทางไหนวะ ถอย ถอยไปทางไหน เอ้า เจ้าว่า ให้มันตำเฮียนเขาซะเด้อล่ะ บอกว่าอย่าฟ้าวเอานี่ขึ้น เหยียบคลัตช์ลงอีก เดินหน้าได้นี่ ถ้าเป็นแบบนี้ โทร เดี๋ยวโทรหาคนเคยขับก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเที่ยงกลาง
ก็ยังว่านั่นแหละ เดี๋ยวโทรหาคนขับกันเด้อ
รถเกรด รถเกรดเจ้าเดินถอยไปทางไหนนี่ ถอยเกียร์ถอย
หาเกียร์
หลังนี้ขวามือมันมาดึงถอยกลับมันบ่ เอาดึงหาเจ้าของ
ได้บ่เนาะนี่เนาะ
บ่เป็นหยังดอก เฮียนมันอยู่ไกลนะ ย่านมันบ่ถืกถอย
<laughs>
เออ เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งครับ
แล้ว 1 2 3 4 5 ล่ะ
แล้ว แล้ว โอ้ย ย่านจะได้ไปซ้ำอีกล่ะ
1 2 3 4 5 ไปทางใดกันมาซั่น เออ โอ้ย นี่แหละพี่น้อง บ่ได้ปลุกเสกโดน เร่ง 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 ไป พุ้นละ ไฮ่นาพุ้นละ มันเบรกอยู่บ่ได้ ต้องลองเบรกเบิ่งก่อน เออ ไป ไปแล้วพี่น้อง เอ้ย อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ